กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันอีกครั้งนะครับตอนนี้ท่านกำลังรับชมช่องพี่ขอร้องแตกเถอะวันนี้เราจะมาเล่นเกมจากค่าย PG Dragon Hack กันนั่นเองครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้ว่าเกมที่แล้วเนี่ยผมไป สุยวีวิวไปทำอะไรถึงอารมณ์ดีขนาดนี้ก็ย้อนกลับไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ครับเราไม่เสียเวลากันไปมากกว่านี้แล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับ Dragon Hash ผมเนี่ยอยากเล่นเกมนี้มานานแล้วเหมือนกัน ก็ เกมใหม่ก็เข้าเรื่อยๆครับสำหรับค่าย PG ก็ไม่มีโอกาสได้เล่น วันนี้ครับผมมาแปลกผมจะไม่หย่อแยะ120ผมจัดไปเลย160ครับเพื่อนๆเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้หนำใจกันไปเลย เกมไข่มังกรสำหรับไข่มังกรเนี่ยถ้าสะสมถึง70ไข่นะครับจะดูเป็นหลอดด้านบนสะสมถึง70เนี่ย ราชินีมังกรจะตื่นขึ้นแล้วพ่นไฟเบิ่มทำให้เราแตกได้เงินเยอะมากยิ่งขึ้นครับเพื่อนๆจะเป็นไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับผม วันนี้ร่าเริงจัดเพราะว่า เกมที่แล้วเล่นคุ้มจัดครับผม แต่นั่นมันคืออดีตเรามาอยู่กับปัจจุบันกับเกมนี้ครับผม ผมไม่อยากเล่นมาสักพักใหญ่ๆแล้วแต่ว่า ไม่มีโอกาสวันนี้เงินมันเหลือครับเพื่อนๆอะไรประมาณนั้น <laughs> พูดแล้วมันน่าหมั่นไส้เหลือเกินอยากต่อยหน้าตัวเองอ่ะมาเริ่มกันเลย โอเคครับดูสิครับเพื่อนๆผมได้มาอีกแล้วครับ 1,000 แบบง่ายๆใดๆครับ ลูกมังกรเบบีฟักออกมาแล้ว โอเคฟังมาอีกหนึ่งตัวตอนนี้เหมือนผมเนี่ยจะเน้นตรงสะสมไข่ครับเพื่อจะปลุกราชินีมังกรตัวแม่ของวงการนี้นั่นเองครับนั้นเริ่มขยับเริ่มสั่น แต่เกมนี้ก็มีโอกาสเจ๊งได้เหมือนกันนะครับอย่าทำไปเล่นไปครับ เฮ้ยมังกรลืมตาแล้วจมูกเริ่มมีไฟแล้วไง ข้างในเนี่ยสีแดงๆ ไม่ใช่ไฟอะไรนะมันคือเงินมันคือแสงของทอง ผมเพ้อเหมือนกันนะเนี่ยจะว่าไปเพ้อเหมือนกันนะ ไข่ดิ้นดึกๆพร้อมที่จะออกมาดูโลกกว้างแล้วพวกเราก็จัดไปแตก โอ้โอ้ โอ้ยเงียบจังวะเฮ้ย ฮัลโหลขอสายใครครับอยู่ไหม โอ้กดแต่ละทีไม่มีน้ำตาเข้าไปด้วยอ่ะ โอเคออกมาอีกตัวละ คือผมแพ้อะไรที่มันเป็นเบบีเบบีอย่างเช่นแบบมังกรตัวน้อยๆตัวมันน่ารักครับ เห็นผมนี้แต่ผมเป็นคน เรียกขี้ขู่อโนเนะเหมือนกันนะแพ้อะไรแบบ หน้าตาน่ารักโอเค ก็มีทาสแมวผมทาสมังกร ยังโหดอ่ะ ก็สำหรับช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ครับเพื่อนๆที่ ได้รับวัคซีนแล้วก็ ดูแลร่างกายตัวเองครับใครที่ยังไม่ได้รับวัคซีนก็ ขอให้อดทนก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ ผมเข้าใจมันก็มี ทั้งสภาพจิตใจทั้งสภาพร่างกายอยากให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพครับผมดูคลิปให้มีความสุขครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้ผมชักจะไม่มีความสุขแล้วเพื่อนๆ ไปไหนมาไหนก็สวมใส่แมสตลอดเวลานะครับผม ป้องกันตัวเองแล้วก็ รับผิดชอบต่อสังคมดูแลคนรอบข้างไปในตัวครับผมแต่จังหวะนี้มันเงียบไปแล้วครับ เฮ้ยมังกรออกมาพ่นไฟสักทีดิ อะไรวะทำไมช่วงหลังๆผมไม่ค่อยได้เข้าวัดหรอวะ คือแบบผมต้องปวดหัวทุกเกมเลย ถ้าสังเกตได้แล้วเพื่อนตั้งแต่ผมหายหน้าหายตาไปแล้วกลับมาเนี่ยมันแปลกๆนะ มันไม่เคยให้ผมได้แบบ สบายใจ เล่นเกมแบบสบายอกสบายใจเลยมันต้องมีให้เครียดก่อนตลอด โอ้ มันจะมาบอกวันนี้ผม ตาขวากระตกอะผมเชื่อเรื่องขวาร้ายซ้ายดีนะวันนี้ตาขวากระตุกแต่ผมจะฝืนโชคชะตา มีเท่าไหร่ ก็จัดมา บึ้ม โอ้มังกรมาพ่นไฟตื่นมาพ่นไฟสักรอบดิ โอ้ช่วงนี้เครียดจริงเล่นเกมอะไรก็เครียดเครียดทุกเกมอะครับตอนนี้ ผมเคย เล่นเกมนะแล้วก็ เกือบตายอยู่ที่900อ่ะ แล้วแต่ comeback กลับมาได้นะ เกมนี้ต้องมาดูกันผมว่ามันเริ่มมีเขาละ เริ่มคึมๆมาละ มาว่ะเอาว่ะ อุ้ยเงินจะไปถึงเมื่อวาน โอ้ บัดซบเอ้ย แม่งเจ็บอะเจ็บแบบ พูดไม่ออกได้แต่มองตาเท่านั้น เฮ้ยเนี่ยจุดต่ำสุดผมอยู่แค่นี้แล้วผมก็ comeback กลับมาได้ โอ้แต่เกมมันไม่มีเขาเลยอะ ดูดิ ผมได้อีก2ที โอ้โห โอ้จบแล้ว จุดตกต่ำของผม ครั้งแรกที่ไม่มีเงินกดแล้วอ่ะโอ้โหหนักจริงรอบนี้ สำหรับใครที่อยากเล่นก็ไม่แนะนำครับก็ดูเอาแล้วกัน ผมมาเล่นเป็นวิทยาทานเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วแบบ วันนี้พอครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ